ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มีมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับ กับคุณราชพลเหล่าวานิชและผมนายบุญพรวสินครับ
แหบนะแหบ แหบเสน่ห์นะฮะ
ไม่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 
ครับผม
มีอะไรพันคอไปหน่อย
อ๋ออะไรพันล่ะจ๊ะ เสลด
ของเหลวของเหลว
ครับผมอ้าวกลับมารายการ Money Makeover ปฏิบัติการพลิกชีวิตนะฮะ
ครับ
เขาช่วงนี้ก็นี่แหละเรื่องวางแผนการเงินในยุคโควิด สิบเก้า
นะ
เนี่ย
ซึ่งจริงๆต้องใช้เยอะกว่าปกติด้วยนะ
ครับ
ต้องคิดมากกว่าปกติ ต้องทำมากกว่าปกติ
อืมเมื่อวานเราพูดถึงเรื่องกรณีที่คนทำท่าจะตกงานแล้วอยากจะเป็น
ครับ อืม
entrepreneur
อืม
จะทำธุรกิจต้องคิดอะไรบ้าง
อ่า ต้องคิดอะไรบ้าง
วันนี้มาถึงอีกแนวหนึ่ง
ครับ
ถ้าสมมุติเราทำท่าจะตกสวรรค์หรือตกสวรรค์ไปแล้ว
ครับ
แล้วก็อยู่ในช่วงเวลาที่แบบเอาไงดีกับชีวิตอ่า
ละล้าละลังละล้าละลังอยู่
แล้วก็บอกไม่เอาแล้วเป็นมนุษย์เงินเดือน
อืม
ขอไปเป็นฟรีแลนซ์ดีกว่า
อ่า ชื่อมันเพราะนะฟรีแลนซ์อืม
ฟรีแลนซ์เนี่ย ต้องแลนซ์อ่า
อืม
ฟรีแลนซ์มันคืออะไร
อิสระ
อ๋อฟรี
อิสระอ่า ฟรี อิสระก็คือ
มันมันเคยมีหนังนี่ใช่ไหมหนังไทยอ่ะ
อืม หนังไทยมี
เรื่องอะไรนะ
ไอ้ที่พระเอกซันนี่ก็เป็นเป็นพระเอกอ่ะ
อืม
อืม
ไอ้การมีชีวิตอิสระเนี่ยมันฟังดูก็ดีดีนะเพราะว่าแบบไม่ต้องมีใครมาคือจริงๆมันก็ยังมีนายจ้างนะคือไอ้คนที่จ้างเรา
ครับ มี อ่า
แต่ว่ามัน
แต่ความสัมพันธ์มันจะน้อยกว่าเมื่อทำงานประจำ
ใช่ คือมันมันวัดที่ผลงานเป็นหลัก
อ่า
ก็คือมีจ็อบส่งตามตาม deadline เขาก็เป็นอันจบการจ่ายเงินมา
ครับ อ่า อ่า
แต่เราก็มีอิสระในการบริหารจัดการเรื่องเวลาเรื่องการทำงานของเราใช่ไหมฮะ
อ่า ทำหลายๆเจ้าได้
อืมเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นเส้นทางของพนักงานประจำบางส่วนที่พอเกิดอุบัติเหตุเพศภัยก็บอกงั้นฉันมาเป็นฟรีแลนซ์ดีกว่า
อ่า หรือไม่บางคนที่เริ่มต้นจบมาก็อยากเป็นฟรีแลนซ์นะเพราะเขามีความรู้สึกว่ามันไม่ต้องไปอยู่ในองค์กร
นะ อืม
ไม่ต้องไปทำตามกฎขององค์กร ไม่ต้องไป
ครับ
วุ่นวายอะไรกับคนอื่น สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว
อืม
ครับ
ความจริงเป็นเรื่องยากนะการจะเป็นฟรีแลนซ์ที่แบบประสบความสำเร็จไม่หมู
ครับ
แต่ถ้าจะให้ประสบความสำเร็จในเรื่องงานนั่นส่วนหนึ่งละแต่ในเรื่องการบริหารจัดการการเงินนี่แหละ
อืม อืม
การเป็นชีวิตฟรีแลนซ์อาชีพอิสระนี้ไม่หมูจริงๆมันจะต้องมีข้อคิดอะไรบ้างที่เราควรจะประพฤติปฏิบัติและเราควรจะต้องรู้ก่อนจะ
ครับ
turn Turn Freelance เนี่ยนะฮะ
ด้วยความตั้งใจหรือว่าโดยการถูกบังคับให้เป็นฟรีแลนซ์
อืม ครับ ก็อ่านเจอในเข้าใจว่าของไทยพาณิชย์มั้งนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เขาก็ทำเรื่อง ห้า ข้อต้องรู้ก่อนเปลี่ยนชีวิตเป็นฟรีแลนซ์นะฮะ
อา ครับ
มาไล่เรียงทีละเรื่องแล้วเดี๋ยวผมขยายความเพิ่มให้
ครับ
ข้อแรกเลยที่คุณจะต้องทราบให้ดีก็คือว่าคุณจะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉิน และก็ต้องบริหารให้ดีและเพียงพอ
อา
ทีนี้ปัญหาก็คือพูดนะมันง่าย ไอ้เงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยบริหารให้ดีและเพียงพอ แต่คำถามแบบง่ายๆก่อนเลยก็คือแล้วเท่าไหร่อ่ะ
อา คุณจะ
จะรู้ได้ไงว่าเงินสำรองฉุกเฉินจะต้องมีสักเท่าไหร่
มีสักเท่าไรและนานสักแค่ไหน
อืม
อืม
วิธีคิดง่ายๆก็คือว่าเราก็ต้องเอามาคิดบนกรอบระยะเวลาก่อน ว่าเอ๊ะเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเรามีค่าใช้จ่าย
อา
ทั้งผันแปรและค่าใช้จ่ายประจำของเราเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งสักกี่สตุ้งสตางค์เราก็จะได้รู้ว่ายังไงก็ตามเราจะต้องมีเม็ดเงินที่จะมาจ่ายไอ้ค่าใช้จ่ายพวกนี้
อืม อา ครับ
ในแต่ละเดือนให้ได้
ยอย่างเช่น ค่าเช่าบ้าน
อ่า
ค่าเดินทาง
อ่า
อ่า ค่าอาหาร ใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ
ค่าเลี้ยงดู
คือพูดง่ายๆทั้ง need และ
ผมอาเผื่อจะมีอืม
want ทั้งหลาย
ครับ
ที่เรามีภาระพลุงพลังอยู่
อืม
ไม่นับเรื่องออมนะ
ครับ
ออมนั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่เอาว่าเงินคำว่าเงินสำรองฉุกเฉินมันสำหรับอะไรล่ะ
อา อืม
โจทย์มันก็คือว่าเพื่อที่จะเกิดอุบัติเหตุเพศภัยเงินไม่มาตามนัด
ครับ รายได้ไม่มีตามที่เราคิดไว้อืม
อ่าเรายังประคับประคองชีวิตไว้ได้
อืม
เพราะนั้นหลักคิดก็คือต้องเริ่มจากค่าใช้จ่ายรายเดือน
อืม
ในแต่ละเดือนของเรามันกี่ตังค์
อืม ครับ
แล้วเพื่อกันเหนียวควรจะกี่เดือน
อา คูณด้วยจำนวนเดือน
อ่า
อืม
ทีนี้ถ้าสูตรก่อนโควิด เขาบอกฟรีแลนซ์เนี่ยสักหกเดือน
อา
คือ คือไม่มีงานเข้ามาเลยก็อยู่ให้รอดหกเดือนแล้วกันของค่าใช้จ่าย
อามีเงินพอมีเงินพอที่จะใช้ได้ถึง หก เดือน
อืม
ครับ
แต่บางคนเขาบอกว่ายุคโควิด สิบเก้า เนี่ยปีงเลยไหม
สิบสอง เดือนเลย
สิบสอง
โอ้โฮ เป็น
ซึ่งผมว่านั้นมันโหดร้ายไปนะ
หนักนะ
เออผมอย่าไปขนาดนั้นเลย ผมว่าตอนนี้เอาทางสายกลาง เอาหกไว้ก่อน คือหกนี่ก็เหนื่อยแล้ว
อา อืม
แต่ว่าเอาหกก่อนน่ะให้ได้ก่อน
อาสมมุติ สมมุติว่าคุณมีค่าใช้จ่ายรวม ๆ กันเดือนหนึ่งสัก หมื่น บาทเนี่ย นั่นหมายถึงคุณต้องมีเงิน
ก็คูณหกอ่ะ
หก หกหมื่น บาทนะ
ใช่
หกหมื่นบาท
ไอ้ไอ้เงินก้อนนี้คือเงินสำรองฉุกเฉินนะไม่นับที่จะเป็นออมเป็นอะไรนะอ่า
อาหกหมื่นบาทไม่นับเงินออมไม่เกี่ยว หกหกหมื่น นี่
คือพูดง่ายๆเนี่ย ไอ้กองเนี่ย เงินกองเนี่ยเขาเรียก emergency fund เนี่ย คือมันจะไปอยู่ในเอ่อสมมุติว่ากองทุนตลาดเงิน Money Market เนี่ย เพื่อที่จะแบบระหว่างที่เราไม่จำเป็นต้องใช้มันเนี่ย มันก็โอเคให้
ก็ให้มันสร้างรายได้ให้เราหน่อย
สร้างรายได้นิดๆหน่อยๆ
อา
แต่อย่าไปอยู่ออมทรัพย์ เพราะออมทรัพย์มันมันไม่ได้
มันไม่มีผลอะไรแล้วตอนนี้
ไม่ได้ผลตอบแทนอะไรสักเท่าไหร่
ศูนย์จุดสองห้า มันไม่มีผลอะไรแล้ว
ครับ ก็ให้มันอยู่ตรงนี้ไป
อา
แล้วก็ในบางเดือน เวลามันเกิดช็อตขึ้นมา สมมุติว่าเดือนเนี้ยไม่มีงานเข้ามาเลยเนี่ย
อา
เอาละต้องใช้แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องใช้ทั้งหกเดือนนี่
อ่า อ่า
เราก็เอาไปเบิกถอนก็คือสั่งขายกองทุน
สมอย่างเช่นเมื่อกี้ผมยกตัวยกตัวอย่างเมื่อกี้หกหมื่นบาทเนี้ยถ้าเอาตัวนี้ไปเข้าอยู่ใน
อืม
Emergency Fund เนี่ยเราดึงออกมาทีละหมื่นได้ไหม
ก็ใช่ไงก็คุณใช้เดือนนี้งานไม่เข้ามาเว้ยจำเป็นต้องใช้คุณก็ไปขายกองทุนมา
อ่า อ่า อ่า
หมื่นนึง
ครับ
แล้วก็คุณก็เอามาใช้ประคับประคอง
โดยปกติ
มันก็จะเหลือห้าเดือน
โดยปกติใช้เวลานานไหมในเวลาขายขายขาย
คืออะไรฮะ ทีบวกหนึ่งฮะ
อ่าก็คือขายวันนี้
ก็พรุ่งนี้ได้แล้วเข้าบัญชีแล้วนะฮะเพราะนั้นคุณก็เอามาใช้ในเดือนนี้
พรุ่งนี้ได้ อ่า อ่า
พอเดือนต่อไปอ้าวงานไม่มาอีกคุณก็ควักไอ้ก้อนนี้มาใช้อีกหนึ่งเดือน
ก็เหลือสี่หมื่น
ก็เหลือสี่เดือนพอเดือนต่อไปเอารายได้กลับเข้ามาคำถามว่ากลับเข้ามาแล้วก็ใช้ต่อไปแล้วเหลือสี่เดือนเหรอ
ไอ้ หรือต้องโปะไหม ต้องไปโปะไหม
คุณก็ต้องเอาไปใส่เติมเข้าไป
ต้องไปโปะเข้าไป
ก็เติมเข้าไปอีกสอง
อืม อ่า
ก็กลับมาเป็นหกคือต้องให้มันอยู่ประมาณหกไว้
ไว้อย่างเดิม อ่า ให้มันเสถียร
อืม
อืม
แล้วเราก็จะได้ชัวร์ป้าบว่าเฮ้ยเออใช่อุ่นใจ
อุ่นใจ อุ่นใจว่าเอ้ยตกกรรมตกระกรรมลำบากยังไงยังมีไอ้ก้อนนี้เว้ย
อืม
ดึงออกมาใช้ได้
คือตอนนี้คนจำนวนมากเนี่ยไม่ไม่ได้มีตัวนี้ไงเพราะนั้นพอตกงานปุ๊บนี่วิธีคิดคือรัฐบาลรัฐบาล
อืม ครับเอ๊ะอย่างนี้ถ้าเรากลับไปที่เรื่องเก่าๆเราพวก Provident Fund พวกไอ้ไอ้เงินที่เราจะได้จากการตกงานพวกนี้นี่เราก็มาตั้งกองทุนไอ้ตัวฉุกเฉินนี้ขึ้นมาได้นะ
คืออะไรไม่เข้าใจ
สมมุติว่าเราตกงานไงเราก็แต่จะได้เงินช่วยเหลือตรงนี้มาใช่ไหมจากไอ้ประกันสังคมจากอะไรต่างๆ
ฮะฮะฮะ
ก็ควรสิ่งแรกที่ควรจะทำก็คือตั้งไอ้เงินฉุกเฉินนี้ขึ้นมาก่อน
อ้าวเราก็ต้องเอาเงินก้อนนั้นน่ะมาไปใส่ไว้ใน
ใช่ไหมอ่ามาตั้ง
emergency fund เรา
ตั้งเงินฉุกเฉินขึ้นมาก่อนอ่าเพื่อเพื่อให้รู้ว่าถ้าเราจะเดินไปเป็นฟรีแลนซ์เรายังมีเงินสำรองที่จะทำได้
อ่า อ่า ถูกถูก เอาเอาง่ายๆรูปธรรมสมมุติว่าวันนี้ไปถึงเจอซองขาวเขาบอกขอให้คุณออกไปเถอะแล้วเดี๋ยวผมจ่ายชดเชยตามกฎหมายแรงงานให้สิ่งที่เราทำก็คือโอเคเราก็ได้เงินก้อนหนึ่งมา
อ่า ไปติดไปติดต่อพวกนี้ซะอ่า
แล้วเราก็วิ่งไปประกันสังคมบอกเฮ้ยฉันตกงานไว้ก็ไปขอเงิน
อืม อ่า อ่า
ประกันสังคมอันนั้นก็ขอไป
อ่า
ส่วนไอ้เงิน Provident Fund เนี่ยทางที่ดีที่สุดถ้าได้ออกมาจำนวนหนึ่งก็เอามาตั้งใส่กองทุนสำรองฉุกเฉินไว้
อ่า
อืม
ควรจะตั้งไว้ก่อน
ครับ
ใช่ไหมครับมันจะได้เริ่มต้นคิดอะไรได้อย่างอุ่นใจ
อืม อืมอันนี้คนเราส่วนใหญ่เนี่ยพอได้พวกนี้มาสิ่งที่ส่วนใหญ่ทำกันคืออะไรรู้ไหม
อืม ปลดหนี้
ถูกต้อง
เอาไปปลดหนี้ก่อน
แล้วก็ไม่เหลือสำรองฉุกเฉิน
เออเอาไปปลดหนี้
พอถึงเวลาอ้าวตายงานไม่เข้ายุ่งละอืม
อ่า คือไอ้ช่วงตรงนี้มันเป็นช่วงที่เราเริ่มต้นเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยถ้าโชคดีได้งานเลยเนี่ยได้งานเข้ามาทำเลยมันก็ดี
อืม
แต่ก็ไม่มีใครตอบได้ว่าไอ้งานที่เข้ามาในเดือนที่หนึ่งเนี่ยเข้ามาสามชิ้นห้าชิ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดือนที่สองจะมีไหม
อืม
เดือนที่สามจะมีไหม
คือผมก็ไม่ได้ไม่เห็นด้วยนะกับการปลดหนี้คือสมมุติว่าเราเราตกงานขึ้นมาแล้วเราได้เงินชดเชยเนี่ย
อ่า
เราก็ต้องมาประเมินศักยภาพตัวเราเหมือนกันว่าอ่าชีวิตเราข้างหน้าเนี่ยเราจะมีโอกาสได้งานประจำอีกไหม
ครับ อืม
หรือถ้าเราจะต้อง turn pro เป็นเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยอ่าเราก็ต้องคิดแล้วเราต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินสักหกเดือน
ครับ อืม อืม
แต่เนี้ยพอเราหักกบแล้วสมมุติเรายังเหลือไอ้เงินที่เราได้ชดเชยจากการตกงานมาเนี่ยอันเนี้ยเราอาจจะคิดในมุมว่าโอเคเราไปลดภาระค่าใช้จ่ายจากหนี้ลงบ้างบางส่วนไหม
อา ครับ อา อา
แต่มันไม่จำเป็นต้องไปปลดหมดหรอก
ครับ
เราก็ไปปลดไอ้พวกที่มันมีหนี้หนี้ดอกเบี้ยแพงๆซะ
ดอกเบี้ยเยอะๆอา อย่างเช่น บัตรเครดิต
อ่าแ
อย่างเช่น Personal Loan
ต่สมมติคุณยังผ่อนรถอยู่เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปปิดมันหรอก
อา
ก็ ดอกรถเดี๋ยวนี้ถูกจะตาย
ครับ
นะก็เออ
บ้านหรือรถเนี่ยทิ้งไว้ก่อน
ใช่อืม
อา เพราะว่า แต่ว่าเอาพวกบัตรเครดิต เอาพวก Personal Loan เนี่ยเอาไว้ก่อน เพราะดอกเขาสูงกว่าเพื่อน
ครับ อืม
อืม
นะฮะอันนี้คือเงินสำรองฉุกเฉิน
ครับ
ข้อที่สองอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะชีวิตฟรีแลนซ์เนี่ยมันไม่มีใครเป็นที่พึ่งแล้ว
อืม ต้องพึ่งตัวเอง
ต้องพึ่งตัวเอง
อืม
สิ่งสำคัญของอาชีพฟรีแลนซ์ก็คือสุขภาพเป็นอันดับหนึ่ง
หลักประกันสุขภาพหลักประกันสุขภาพ
เพราะถ้าเกิดคุณไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยคุณก็ทำงานไม่ได้
อืม
โอกาสที่งานจะไม่มาก็มีสูง
แล้วก็ไม่มีสวัสดิการของบริษัทมารองรับคุณแล้ว
อ่าไม่มีเลยจะไปรักษาพยาบาลต้องควักกระเป๋าเองหมดเพราะฉะนั้นการทำประกันสุขภาพจึงมีความสำคัญรวมถึงประกันอุบัติเหตุด้วย
อา อา ครับ อา
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำนะฮะเพราะว่าอืมเชิญ
อาถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติว่ามันมี เรามีประกันสุขภาพของบริษัทอยู่
มันไม่มีแล้ว
สมมุตินะสมมุตินะเรามีอยู่เนี่ย เมื่อเราออกมาจากงานแล้วเนี่ย เราสามารถจะไปทำประกันสุขภาพในที่ ด ที่อัน อันเดิมได้ไหม ในเรตเดิม ใน บริการเดิมได้ไหม?
ไม่อันนี้ไม่แน่ใจ
หรือต้องทำใหม่เลย?
คือโดยปกติเนี่ยไอ้สวัสดิการที่เขาเรียกสวัสดิการติดโต๊ะเนี่ย
ครับ
เอ่ออย่างยกตัวอย่างบริษัทเนี่ยเขาเขาจะทำเป็นประกันกลุ่ม
อา อา
เมื่อประกันกลุ่มเนี่ยมันคือเหมาเข่งใช่ไหมล่ะคุณพี่ในบุญแล้วเขาก็มี
อืม สิบคน สิบห้า คน อะไรก็ว่าไป
มีสิทธิประโยชน์เอ่อระดับหนึ่ง
อืม นะครับ
หมายถึงว่าเบิกจ่ายห้องห้องกี่ตังอะไรเนี่ยมันก็ระดับหนึ่ง
อา ค่ายาเท่าไรค่าหมอเท่าไร
อ่าแล้วก็มันเป็นการประกันหมู่เพราะฉะนั้นประกันหมู่เบี้ยมันก็จะถูก
อืม
ใช่ไหมแล้วมันเพราะนั้นผมเชื่อว่าสิทธิประโยชน์ที่มันมาจากไอ้ประกันติดโต๊ะเนี่ย
อา
กลุ่มแบบเนี้ยมันไม่เยอะหรอก
อา งั้น
ค่าห้องอาจจะได้สองพัน
อา งั้นคือแนะนำคือซื้อใหม่เลย
คุณก็ต้องทำใหม่แต่เพียงแต่ว่าเอ่อมันอาจจะอ้างอิงจากของเดิมได้บ้างหรือเปล่าอันนั้นผมคิดว่าแล้วแต่
ซื้อใหม่เลย อา แต่ละคน
บริษัทประกันไม่ใช่แต่ละคนแล้วแต่บริษัทประกัน
อา อ๋อ แต่ก็จะ
บางทีเขาก็ให้คุณไปตรวจสุขภาพใหม่นั่นแหละ
อืม
เพราะว่าการทำประกันสุขภาพอะไรพวกนี้เนี่ยการตรวจสุขภาพก่อนที่ทำประกันสำคัญเพราะมันต้องเคลมว่าไม่เป็นโรคร้าย
อืมว่ามันค อ่ามันขึ้นอยู่กับอายุ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาตรงนั้น
อืม อืม
แต่ผมแนะนำว่า อย่างน้อยลองติดต่อบริษัทประกันที่เขาทำประกันหมู่ให้คุณ
อืม
นะ ลองคุยกับเขาดูว่า อ้าว ตอนนี้ฉันจะเป็นอิสระแล้ว ฉันจะอย่างเงี้ย ไอ้ประกันสุขภาพที่เดิมที่เคยทำอยู่ในติดโต๊ะแบบนั้นเนี่ยถ้าแยกเดี่ยวออกมาเนี่ย
ครับ
ทำได้ไหมแล้วทำด้วยเงินเท่าไหร่
อืม
แล้วมีให้อะไรบ้าง
หรือถ้าเราบอกว่า เฮ้ย เราไม่ทำได้ไหม เราใช้บัตรทอง
อืม อ่า
หรือเราใช้ เอ่อ ไปทำประกันสังคมมาตราเท่าไหร่อ่ะ สามเก้าสี่สิบ อะไรเนี่ยนะฮะ
ครับที่สำหรับอาชีพอิสระอืม
อ่า แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ประกันสังคมได้ไหม
ได้
ก็ได้
ได้แต่ต้อง
อ่า แต่อันนั้นก็ต้องทำใจว่ามันได้เท่านั้นแหละ
ต้องยอมรับอ่าต้องยอมรับกติกาเขาอย่างเช่นต้องไปแต่เช้ามืดอ่าต้องไปเข้าคิว
อ่า อืม อืม
อ่าต้องยอมรับกติกาแต่ถ้าจะเอาแบบแหมเข้าโรงพยาบาลเอกชนมีคนดูแลมีห้องเฮิ่งเสร็จสรรพก็ต้องยอมจ่าย
อืม อืม แล้วก็ยอมจ่ายแล้วผมคิดว่าแบบประกันสุขภาพสมัยนี้มันก็จะมีชดเชยรายได้
ต้องยอมจ่าย อ่า
ซึ่งอันนี้ก็สำคัญสำหรับฟรีแลนซ์เหมือนกัน
ครับ
เพราะว่า
อ่า
อ่า ไอ้ช่วงที่เราต้องไปนอนโรงพยาบาลเงี้ยมันไม่มีรายได้ไง
นอนโรงพยาบาลไม่สบายอ่ามันก็จะมีเงินชดเชยให้
ใช่ ก็ ก็คือยอมจ่ายเถอะเพราะการประกันก็คือการผลักความเสี่ยงไปให้บริษัทเขา
อ่า ไปให้ ครับ
เพราะนั้นก็ยอมจ่ายเถอะ
ครับ
นะฮะ อ่า
แต่ต้องมี
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่า โอเค
ข้อต่อมาก็คือเรื่องของหนี้สิน
อืม
คือไม่ได้หมายความว่าคุณมีไม่ได้แต่ถ้าคุณมีคุณต้องมีการจัดการบริหารงานอย่างเข้มข้น
ครับ หมายถึงช่วงที่พอเป็นฟรีแลนซ์แล้วใช่ไหมอืม
ใช่ คือก็ต้องหมั่นสอดส่องดูแลให้ดี แล้วก็ต้องแยกประเภทของหนี้ให้ชัดเจนนะเช่นหนี้ระยะสั้นคืออะไรที่เรามีหนี้ระยะยาวคืออะไรที่เรามีอัตราดอกเบี้ยของแต่ละหนี้เรามันเท่าไหร่
อืม อืม ครับ วันที่ต้องจ่าย
อ่า deadline ของการจ่ายแต่แต่ละบัตรแต่ละอะไรของเราเนี่ยนะฮะอัตราการจ่ายต่อเดือนเท่าไหร่แล้วพยายามควบคุมให้ได้ว่าปริมาณหนี้ที่มันไม่ควรเกินเนี่ยมันอยู่ในระดับตอนนี้ตุ๊กตามันอยู่ที่ประมาณ
อ่านี่สำคัญอ่า อ่า ครับ ครับ อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
อืม
ทีนี้พอเราเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยรายได้เราดันไม่สม่ำเสมอ
ไม่แน่นอนอาจบางเดือนอาจจะได้เยอะบางเดือนอาจจะได้น้อยหรือบางเดือนอาจจะไม่ได้เลย
อืม อ่า อ่า เพราะนั้นเราก็ต้องมาคำนวณให้แน่ใจว่า
หาค่าเฉลี่ย
เอ่อ หาค่าเฉลี่ยมันออกมาว่าเอ๊ะ
ครับ
ไอ้มูลหนี้ที่เราต้องจ่ายต่อเดือนต่อเดือนมันสักกี่กระตัง
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามันอยู่ในวิสัยที่เราสามารถจ่ายได้
อืม
ใน ในทุกเดือนทุกเดือนก็พยายามคุมมัน
อืม อืม
คือการสร้างหนี้สำหรับพวกฟรีแลนซ์เนี่ยเป็นเรื่องอันตรายมากนะ
อืมอืม
เพราะเราไม่รู้ว่ารายได้เรามันไม่สม่ำเสมออะ
เพราะเราไม่มีรายได้ประจำรายได้เราไม่ประจำแล้วอืม
อืม เพราะนั้นก็ต้อง ต้องค่อนข้างจะ make sure ว่า
ครับ
มั่นใจว่า เฮ้ย ฉันมีปัญญาจ่ายหนี้ทุกเดือนทุกเดือนแน่
ครับ
อืม
อืม
เพราะมันถึงไปพันกับไอ้เงินสำรองฉุกเฉินที่
อ่า
ที่จะต้องมีให้อยู่ให้ได้เพราะไอ้ค่าใช้จ่ายเหล่านี้
อ่า
ไอ้ค่าใช้จ่ายเรื่องผ่อนทั้งหลายจากหนี้เนี่ย มันก็จะถูกกลายเป็นค่าใช้จ่าย fix ที่เราต้องจ่ายทุกเดือนทุกเดือนใช่ไหมล่ะ
ครับอืม
เพราะนั้นพอเรารู้ว่าไอ้ค่าใช้จ่าย fix ตัวนี้มันเท่าไหร่เนี่ย
อ่า
เราก็ต้องพยายามคุมว่า อ่า ไม่ให้มันเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
อืม สี่สิบเปอร์เซ็นต์
หรือ
จากอะไร คือจากไอ้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเราอะ
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยอาจจะต้องบวกออมไปด้วย
ครับ
สมมุติเราหวังว่าจะออมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ค่าใช้จ่าย เอ่อ จำเป็นต่างๆ รวมทั้งค่าใช้จ่ายประจำฟิกซ์ทั้งหลายเนี่ยรวมกันสมมุติ
อืม ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ออม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หนึ่งร้อย
อืม
เพราะนั้นไอ้หนี้ที่เราจะต้องจ่ายเนี่ยมันไม่ควรเกิน สี่สิบ
อืม
เพราะถ้าเกิน สี่สิบ แล้วมีออมอีก หกสิบ ใช่ไหม กลายเป็น หกสิบ แล้ว
อืม
คุณเหลือใช้ สี่สิบ เอง
คือผมคิดว่าถ้าเราเป็นพนักงานประจำแล้วก็ออกมาเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยไอตอนที่เป็นพนักงานประจำมันจะมีหนี้อยู่แล้วก้อนหนึ่งเนี่ยแล้วเมื่อเรามาเป็นพนักงานอิสระแล้วเนี่ยไอ้เงินไอ้หนี้ตรงที่เราจะต้องชำระตอนที่เป็นพนักงานอิสระยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไม่ควรจะมากไปกว่าตอนที่เป็นพนักงานประจำต้องไม่มากกว่า
เอาแน่นอน ก็แน่นอน
แล้วจริงๆมันควรจะต้องลดลงด้วย
ถ้า ถ้าสูตรผมก็อย่างที่ว่า ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ
ครับ
ก็หมายความว่าไอ้หนี้ที่มีภาระพลุงพลังก่อนหน้านี้บวกบวก
ครับ
เอ่อออมยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เงินออมอืม
เนี่ย หนี้ไม่ควรเกิน สามสิบ
อืม
ถ้าเกิดหนี้คุณมีถึง สี่สิบ เนี่ย ชีวิตคุณ หนึ่ง ไม่มีวอน
อืม
สอง มันไปกินไม่ฝั่งนี้คุณ มันก็ไปกินฝั่งออมคุณ
อืม
เพราะหนี้ตรงนี้มันเกิน สามสิบ ไป สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะเพราะนั้นคุณอาจจะเหลือความสามารถในการออมลดลงแค่
อืม
สิบ ถ้าคุณยังใช้นี้ที่
อืม
ห้าสิบ
ครับนี่อันตรายนะอันนี้ต้องเป็นนักคำนวณนิดหน่อย
อ่า ครับ
นะครับ
อ่า อันนี้ก็คือบริหารจัดการให้ดีนะฮะ
เรื่องหนี้ครับ
ข้อที่สี่เขาบอกว่าแหล่งรายได้ที่ต้องพยายามมีมากกว่าหนึ่งแหล่ง อ่าคือคำว่าฟรีแลนซ์เนี่ยไม่ใช่บอกกูมีอยู่จ็อบเดียวเนี่ย
อืม
คือถ้าไอคนนี้มาเลิกจ้างเนี่ยชีวิตวินาศเนี่ย
เป็น เป็นพนักงานตัดต่อก็จะเป็นพนักงานตัดต่ออยู่อย่างเดียวถึงจะเป็นฟรีแลนซ์ก็ตามใช่ไหมฮะ
อื ม เพราะนั้นคุณก็อาจจะต้องรับ Workpoint มั่ง รับแกรมมี่มั่งรับ
เอานี่หมายถึงรับหลายๆทางอ่า
อ่า มี source of income หลายหลายที่
อ่าหรือ หรือควรจะมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งไหมอย่างเช่น มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
โอ้อันนั้น
หรือเป็น Grab ส่ง Grab
อันนั้น อันนั้นพูดง่ายแต่ทำยาก
ได้ไหม ได้ไหมอืม
ได้
อืม
แต่มันไม่ทำกันหรอก ก็เหนื่อยยากแล้วไง
อ๋อ
อ่า คือทำในสิ่งที่เราถนัดเถอะ อ่า สมมุติว่าอย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างตัดต่อเงี้ย
อืม อ่าสมมุติอืม
คุณก็อย่าไปตัดต่อที่เดียวสิ
อ่าต้องหาหลายๆเจ้าหาหลายๆเจ้าหน่อย
คุณก็รับหลายที่หน่อย เผื่อเหลือเผื่อขาด
อืมไม่ได้เจ้านี้ก็ยังได้เจ้านู้นอ่า
อืม อ่าเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะไว้เยอะๆ
อ่า
รุ่นพี่อ่ะ
แต่ผมเสนอนะมันยังไงเนี่ยถ้ามันมีอาชีพเราเนี่ยอาชีพฟรีแลนซ์เราถ้ามันค่อนข้างจะแกว่งมากเนี่ยมันต้องหาอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งเข้ามา
อืม
เพื่อให้
ก็หลายคนเขาก็ทำนะ ก็คืออย่างที่คุณว่าอาจจะไปขับ
อ่า
เอ่อ แท็กซี่
อ่า
ไปขับ เอ่อ Grab
หรืออย่างเช่นยอมอดยอมเหนื่อยหน่อยตอนเช้ามาขายหมูปิ้งก่อน
อืม
ขายหมูปิ้งถึงเก้าโมงแล้วก็จากเก้าโมงค่อยมาทำงานที่เป็นฟรีแลนซ์ของตัวเอง
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็ตกค่ำก็เตรียมของเพื่อจะขายหมูปิ้งในตอนเช้า
อืม อืม
ถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันพอมันมีรายได้สองทางมันก็ทำให้เรารู้สึก อุ่นใจขึ้น
อืม
ครับ
แต่มันอันนั้นก็หมายความว่ามันต้องมีความถนัดที่หลากหลาย
อ่าเหนื่อยสาหัสด้วย
ใช่ไหมเช่นเราทำตัดต่อเป็นแล้วเราปิ้งหมูเป็น
อืม
ไม่ใช่ปิ้งก็ไหม้ไปครึ่งเงี้ย <laughs> ไม่ไหว
สาหัสนะสาหัสนะเพราะว่า
อืม
ไอ้ไอ้อะไรก็ตามที่มันมันมากขึ้นเนี่ยมันมันต้องใช้ความอดทนมากเลยเพราะว่ามันต้องทำประจำ
ครับ ครับ ข้อที่ห้านี่ก็เป็นข้อที่สำคัญ ซึ่งฟรีแลนซ์ส่วนใหญ่เนี่ย คือมนุษย์ที่เป็นฟรีแลนซ์ส่วนใหญ่เนี่ยมันมีข้อประหลาดอยู่อย่างก็คือว่าพวกนี้เป็นพวกมีวิญญาณอิสระในตัวสูง
อืม ครับ
ถึง turn มาเป็นฟรีแลนซ์ แล้วคนที่เป็นพวกนี้จะเป็นศิลปินหน่อยๆมีวิญญาณกบฏใช่
จะสอบตกเรื่องนี้ใช่ไหม จะสอบตกเรื่องนี้
ใช่ เพราะนั้นมันจะสอบตกเรื่องนี้ มันจะไม่มีความสนใจเรื่องนี้
ครับ
แล้วพอพูดเรื่องนี้ปุ๊บ สมองปิด
อืม
shutdown เลย
ไม่รู้เรื่อง
คืออย่ามาพูดกูไม่รู้เรื่องกูไม่รู้เรื่อง
อืม
พวกนี้คือเรื่องอะไร คือเรื่องภาษี
ครับ
คนฟรีแลนซ์ส่วนใหญ่บอกให้กรอกภาษีนะไม่กรอกไม่เป็นนะ
อืมหรือแยกว่าเอ้ภาษีนี่มันมันเกี่ยวกับอะไรอ่า
ไม่รู้ไม่เข้าไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ไม่เอาอ่า
อะไรจะต้องเป็นภาษีรายได้เฉพาะมีกี่ประเภทอะไรไม่รู้ไม่รู้กูปวดหัว
หักหักมาหักหักมา
กูปวดหัว
อืม
แล้วก็เข้าใจผิดมาส่วนใหญ่เลย eighty twenty เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นึกว่าตอนหักหน้าที่จ่ายแล้วจบ
ไม่ต้องจ่ายแล้วอืม
เออ แล้วไม่เคยยื่นภาษี
อืม
พอ turn เป็นฟรีแลนซ์ไม่ยื่นภาษีอ่ะ
อืม
ผมบอกยื่นทำไมอ่ะเขาหักผมแล้วนี่
อ่า
ไอไอไอภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ย
อ่าสามเปอร์เซ็นต์มั่งห้าเปอร์เซ็นต์มั่งอะไรก็แล้วแต่อ่าแล้วแต่
ห้าเปอร์เออบางทีก็โดนสามบางทีก็โดนห้า ทีนี้ตอนนี้บางคนยิ่งเข้าใจผิดเลย
อืม
ว่าหลวงลดเหลือ หนึ่งจุดห้า
อืม
ตอนนี้ไอ้โควิดเนี่ย
อ๋อ
ลดให้
สบายแล้ว
หักหน้าที่จ่ายลดเหลือแค่ หนึ่งจุดห้า
สบายแล้ว
โอ้ สบายเลยได้เงินเหลือต่อเดือนเพิ่มมากเอ้ต่อจ็อบเพิ่มมากขึ้น
อืม อืม อืม
ใช้หมด
อืม
ก็ไม่ได้วางแผนภาษี พอไม่วางแผนภาษีพอสิ้นปีเอาตัวเลขมาประเมินไอ้ยาอาเตือ
อ่า
รายได้ปาเข้าไปเกือบล้านเสียภาษีเพิ่ม หลังจากเอาไอ้หักหน้าที่จ่ายไปลบแล้วหักแล้วหย่อนนู่นนี่นั่นสารพัดแล้ว ไอ้ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กูก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ซื้อ
ประกันประกันสังคมก็จ่ายมาตราสามเก้าไม่กี่ตังเอาไปหักได้เท่าไหร่กัน
อ่าครับ
สรุปต้องเสียภาษีบานเลย
เจอย้อนหลังอีกนะจะซวย
ไม่ไอ้ย้อนหลังก็ไม่เท่าไหร่ไอ้เอาแค่เสียภาษีประจำปีเนี่ย
อืม
ก็ไม่มีแล้ว
อืม
เพราะอะไรเพราะไม่ได้เตรียมไว้
ไม่ได้เตรียมไว้อืม
พอไม่เตรียมไว้เอาจะมาจ่ายเอาเงินที่ไหนอ่ะ
อืม
ก็งั้นพอบางคนนี่ทำนะทำกรอกเสร็จเฮ้ยตายโหงแล้วต้องจ่ายทั้งสี่ห้าหมื่นงั้นกูไม่ยื่น
อืม
แล้วก็ไปวัดดวงอย่างคุณว่าเนี่ย
เจอย้อนหลังไปซวยอีก
ไม่ยื่นแล้ววะ หวังว่ามันไม่โดนย้อนหลัง
อืมแล้วเดี๋ยวนี้ย้อนหลัง
แล้วถ้าโดนย้อนหลังก็ตูดบานนะ
เออคุณอย่าลืมนะเวลาเขาให้ผ่อนจ่ายคุณเนี่ยได้แค่สามงวดนะ
ครับ
ถ้าคุณไม่เตรียมเงินไว้เนี่ย
แล้วเบี้ยปรับเนี่ยโหดอกเบี้ยโหดมาก
เออ สามสามงวดเองนะแล้วงวดหนึ่งห่างกันเดือนหนึ่งนะเท่ากับคุณมีโอกาสผ่อนได้แค่สามเดือนเท่านั้นเองนะ
ครับ เพราะนั้นหลักคิดก็คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่า เราเนี่ยต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาทุกปีทุกปีนะฮะ
อืม
แล้วหลักคำนวณแบบหยาบๆอันนี้คือเนี่ยแหละเอาแบบง่ายที่สุด simple ที่สุดต่อให้แบบไม่ค่อยมีความรู้เรื่องภาษีถ้ารายได้ไม่เกิน
ครับ
สามแสนหนึ่ง ให้สบายใจได้
อ่า
คือทำยังไงก็ได้ที่ให้หลังจากหักค่าใช้จ่ายนู่นนี่แล้วให้ไม่เกินแสนห้าหมื่นบาท
อืม อืม
เอาไอ้รายได้พึงประเมินประเมินทั้งหมดมารวมแล้วแล้วไปหักนู่นหักนี่
อืม
แล้วถ้ามันเหลือไม่ถึงแสนห้าไม่ต้องเสียภาษี
อ่า ข้อสำคัญ
แต่ถ้าเอาปกติเราไม่ได้ใช้สิทธิประโยชน์บ้าบออะไรเลยนะ
เออ
แสนห้าหมื่นแรกเนี่ยมันคือถ้าไม่ถึงตรงนี้ไม่เสียภาษี
ไม่ต้องเสียใช่
แต่เราเนี่ยบุคคลธรรมดาเนี่ยมันหักเอ่อเขาเรียกอะไรอะหักลดหย่อนส่วนตัวได้หกหมื่น
ครับ
แล้วก็หักค่าใช้จ่ายได้แสนหนึ่งมันนั้นก็คือแสนหกบวกแสนห้า
อืม อืม
เท่ากับสามแสนหนึ่ง
สามแสนหนึ่ง อืม
อ่าเพราะนั้นถ้าคุณมีรายได้ติ้งต่างแล้วกันสมมติว่าคุณมีรายได้ห้าแสนในปีภาษีนั้น
อืม อืม
คุณก็เอาห้าแสนลบสามแสนหนึ่งก่อน
อ่า
เหลือเท่าไหร่มันจะกลายเป็น
รายได้พึงประเมิน
รายได้สุทธิ
อืม
เมื่อกี้เขาเรียกรายได้พึงประเมิน
อ่า เสร็จแล้วก็ต่อเป็นรายได้สุทธิ
ก็จะเป็นรายได้สุทธิไอ้รายได้สุทธิเอาไปดูที่ฐานภาษี
อ่า
เช่นแสนห้าหมื่น บาทแรกไปจนถึงสามแสนต้องเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยก็ไอ้ตรงนั้นแหละที่คุณจะต้องเสียภาษี
อืม ครับ
ทีนี้พอคุณรู้ว่าอ่ะถ้ารายได้คุณมันเกินสามแสนหนึ่งแน่แล้ว
อืม
แล้วคุณอยากเสียภาษีน้อยลงคุณก็ต้องหาตัวลบใช่ไหมตัวช่วยคือเอาไปลบ
อย่างเช่น อย่างเช่น
ยกตัวอย่างเช่นคุณมีประกัน
อ่า
เอ่อออมทรัพย์ ไอ้ที่ซื้อๆกันเนี่ยไม่เกินเบี้ยหนึ่งแสนเอาหนึ่งแสนไปลบได้หรือถ้าแบบเอ่อจ่ายเบี้ยห้าหมื่นก็เอาห้าหมื่นไปลบ
อ่า อืม ครับ อืม
ก็ลบก็ทำให้ฐานลงไปแล้ว
อ่า
คุณก็อาจจะไม่ถึงแสนห้าแล้วอ่า
รายได้สุทธิก็ลดลงอ่า
สองไปซื้อไอ้พวกกองทุนแอล ทีเอฟ
อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ อะไรทั้งหลายตอนนี้ก็มี
เอสเอสเอฟ
S เออ แอล ที เอฟไม่มีแล้วก็เป็นเอส
อ่า
เอส เอฟ Extra
ครับ
อะไรเงี้ยก็ซื้อเข้าไป
อืมสิ้นเดือนนี้ อืม
อ่าแต่ได้ยินว่าเขาจะต่อนะ
เหรอ
อันนี้วงในบอกมาแล้วกำลังเสนออยู่
อ๋อ อย่าประมาทนะครับ
อ่าเพราะมันมีการซื้อกันไปไม่กี่พันล้านเอง
อ๋อ
อืมก็
ต้องกระตุ้นหน่อย
ก็อันนี้คือกองทุนพวกลดหย่อนภาษี
ครับ
นอกจากนี้มันก็จะมีอันนี้แหละพวกประกันสังคมเอาไปหักได้
อืม อ่า
อ่าแล้วมีอะไรอีกอ่ะอ่าประกันสุขภาพไปหักได้เท่าไหร่วะสองหมื่นห้า
อ่า เอ๊ะ มันมีไอ้ค่าเลี้ยงดูบิดามารดาด้วยใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ ส่วนว่าถ้ามีภรรยงภรรยามีลูกก็ไปหักลดหย่อน
ครับ
เพราะนั้นก็ต้องไปศึกษา
อ่า ข้อสำคัญอะไรรู้ไหมคุณโก้ รายได้ในแต่ละก้อนที่คุณเข้ามาเนี่ย คุณต้องมีการบันทึกไว้นะ
อ่าถูก
เดือนนี้คุณได้งานมาเท่าไหร่มีเออ
ต้องเก็บอะต้องเก็บ ไอ้ใบหักหน้าที่จ่ายอะต้องเก็บไว้
ต้องต้องเก็บไว้นะ แล้วคุณก็ต้องคำ ต้อง ต้องทำบัญชีไว้นะว่าเดือนนี้คุณได้รายได้มาเท่าไหร่ บวกบวกไปเรื่อยๆคุณจะได้เห็นตัวเลข
และข้อพึงระวังอย่างยิ่งนะ
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่รายได้แตะล้านแปด
อืม
เจอแวต
อ๋อต้องจดทะเบียน
อืม
อืม
หลายคนเนี่ยไม่ไม่ไม่ลืม
รับไปเรื่อย
แล้วไม่รู้
รับไปเรื่อย
เออรับไปเรื่อยเกินล้านแปดพอเกินล้านแปดอ้าวไอ้ยาต้องไปจดทะเบียนแวตแล้วก็ต้องเสียไอ้แวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย
แฮปปี้แฮปปี้ ครับ
เพราะนั้นเวลารับเงินเข้ามาก็ไม่เคยหักแวตเลยเจ็ดเปอร์เซ็นต์นำส่งเนี่ย
อ่า ร่วงอีก
ซวยร่วงอีก
คันนี้รั่วเลยคันนี้รั่วเลยงั้น
อืมอืม
กลายเป็นเรื่องภาษีนี่เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
นะฮะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
คือแหมเขาก็บอกว่าภาษีกับความตายหนีกันไม่พ้น
นะครับ <laughs> ครับ
เราเป็นพลเมืองอะยังไงเราก็ต้องเสียภาษี
ครับ
แต่คนไทยส่วนใหญ่ก็ชอบหนีภาษี
อืม
อืม
ก็ ไม่รู้จะว่าไง
ครับ อืมเนี่ยก็คือหลักคิดห้าข้อ
<laughs> อ่ะ ของการเป็นอ่าถ้าคิดจะเดินเป็นเดินเส้นทางฟรีแลนซ์นะครับ
ถ้าอยากจะเป็นฟรีแลนซ์ นะฮะก็ควรจะศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ แล้วก็
ครับ
เตรียมตัวกับเรื่องเหล่านี้นะฮะอืม
ครับผมอืม
เราพักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาพอดีมีคำถามน่าสนใจชวนคิดมาให้คิดเล่นๆ
อืม
เป็นคำถามชาวอ่ะคำถามชาวอ่ะ
อ๋อก็วัดสติปัญญาเรา
วัดสติปัญญากับความรู้ด้านการเงินเล็กน้อย
อืม
ว่าเอ๊ะถ้าคำถามแบบนี้มาควรจะตอบยังไงแบบเร็วๆนะฮะ
ครับ ครับ
พักสักครู่ครับ
ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover